เราเห็นรูปพระเจ้าอยู่หัว รูปพระราชินีตั้งแต่เกิดจนทุกวันนี้ และผมเชื่อว่า ชาวไทย ทั้งประเทศทุกบ้าน ก็ต้องมีรูปพระเจ้าอยู่หัว และพระราชินีทุกบ้าน และท่านได้ ดำรัส เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ผมและครอบครัว ได้นำมาปฏิบัติ แล้วเกิดประโยชน์ สูงสุด ผมได้มาถ่ายทอดให้กับพนักงาน ในบริษัท ทุกครั้งจะบอกกับพนักงานว่าอย่าลืมพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือใช้จ่ายอย่าให้เกินตัว แล้วเราก็จะอยู่อย่างสบาย และผมเชื่อว่าประชาชนชาวไทยขณะนี้ ก็ได้ นำไปใช้ กัน ทุกคน ผมและครอบครัว และประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ขอให้ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและหายจากพระประชวรโดยเร็วไว ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ